ปูปูมักเอาตัวนี้ใส่
โอ้มันมันมันบ่ชัดเจน
แม่นตัวนี้ตัวนี้มักคักอยู่แล้วนะ
ครับผม
เลขเบิ้ลเนี่ยมักเลขเบิ้ลนะ
ครับ
ยัน ได้ได้ได้ตัวเปลี่ยนอยู่เด้
โอ้
หืม
ยันได้ตัวเปลี่ยนอยู่
โอ
อืม้
เมื่อวานนี่วันมื้อวันพระเนาะ
ครับผม
วันพระวันที่ยี่สิบเจ็ดแม่นบ่ ทำพิธีบวงเอ่อบวงสรวง จุดเอ่อเอ่อบวงสรวงเปลี่ยนผ้า
อืม ครับ
โอ้
อ่า
ผ้าหลวงปู่นะ
ครับ
ครับ
หลวงปู่ที่อยู่เจดีย์นะ
ผม ครับผม
หลวงปู่พระธุดงค์เฒ่า
อืม
อืม
เพิ่นก็ทำพิธีพอพราหมณ์เพิ่นสวดสวดสวดนั่นล่ะ
ครับ
เลยขออนุญาตเพิ่นว่าเพิ่นให้จุดธูปบ่หั่นนะ
อืม
เพิ่นว่าจุดได้
จุดได้
อืมจุดได้ คือเอาธูปมาเลยเด้
ครับ
เอาธูปมาแล้วมาวางไว้กับ ไว้ถึงอันไว้เจดีย์ล่ะ
ครับ
ไว้ผ้าขาวน่ะ
โอ
ครับ
วางนั่นล่ะ
้
เลยแล้วเพิ่นตอนเพิ่นจะเสร็จเนาะเสร็จพิธีเนาะ
ครับ
ทำพิธีเสร็จเลยถาม ให้ถามเพิ่นว่าจุดธูปขอโชคได้บ่ เพิ่นเลยให้จุด จุดได้เพิ่นว่า
อืม
เขาเลยได้เป็นเลข ห้าแปดแปด
หืม
เลข YouTube เลขห้าแปดแปด
ครับ
โอ
อืม้
เดี๋ยวนี้ยังเหลืออยู่เลย
ครับผม
อ่า YouTube นะอยู่อยู่กระถาง
โอ้ทำพิธีเปลี่ยนผ้า
เปลี่ยนผ้า
ห่มเพิ่น
อมผ้าเจดีย์
ครับผมเจดีย์
เจดีย์องค์ไหนได้บ่เป็นองค์ใหญ่
ครับ
บ่เป็นพระธาตุองค์ใหญ่เจดีย์องค์ไหน
ครับผม อ่า
จุดอยู่หั่นน่ะได้ห้าแปดแปด
อ่า
ทูบนะ
ครับผม
บัดนี้เมื่อวานนี่ปู่ไปไปธุระเนาะ
ครับ
ปู่เราไปแวะร้านลอตเตอรี่
อ่า
ลูกปู่บ่ซื้อห้าแปดแปดเด้
ฮะเอาไป
ซื้อลอตเตอรี่ศูนย์แปดแปด
อ๋อ
สิบใบ
โอ้
เอ้า
ศูนย์แปดแปด
บัดนี้ปู่มาฝันเมื่อคืน
โอ้
ฝันว่า ฝันว่ามีโยมมาหาปู่ปู่เลยว่า มาขออนุญาตอิหยังปู่บ่ปู่เลยบ่ให้ว่าบ่ให้
บ่ให้
บ่อนุญาต
อืม
ค่ะ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
ครับ
ผู้ชายน่ะรู้จักอยู่ผู้หญิงบ่รู้จัก
ค่ะ
อ่า
อืม
มาขออนุญาตอิหยังบ่จำบ่ได้ขอนี่ขออนุญาตหยังปู่เลยว่าบ่ให้ บ่อนุญาตบ่ให้
โอ้
อีกผู้หนึ่งคนประมาณ หกสิบขึ้นแล้วล่ะ
ครับ
อายุนะ
ค่ะ
คือบ่ให้ปืนยิงปูเลยปัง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 เลยเต็มโตนี่
โอ้ถึกเลย
โอ
โอ้ย
้
เต็มโตเลยยังว่าปืนน่ะลูกปืนน่ะเห็นฮอดพุ่นน่ะบ่ตายเด้
อืม
แต่ว่าเลี้ยวเห็นว่าเขายิง
เห็นเห็นยิงปังปังปังเลย โอ้ตกใจซะว่าซั่นหรือหูเมีย
อืม
ตัว
มื้อคืนนี่
เออหลังจากที่ซื้อศูนย์แปดแปดมาแล้วนะ ซื้อลอตเตอรี่มาสิบใบ
ครับผม
อ่าแต่บ่อธิษฐานเนี่ย
บ่ได้อธิษฐาน
โอ
บ่บ่อธิษฐานก่อนนอนเอาวางไว้ไว้ไว้กับอัน
้
ไปกับย่ามมาละ
ครับ
ไว้ในย่ามไว้ในกระโหลก
อืม
ทั้งใต้หมองนอนน่ะ
ครับ
ใต้เตียงนอนน่ะรถฝัน
อืม
อืม
หูเมียมาทั้งย่านเนาะสั้นอยู่
อืม
บ่เคยฝันว่ามีผู้มายิงปืนปืนยิงใส่อย่างเดียว
ครับ
โอ้
ตกใจโอ้นอนบ่หลับเลย
ป๊า ดสะเดือด
วันนี้ตั้งสติได้โอ้ยฝันจังซี่มันฝันว่ามันฝัน
มันอัศจรรย์
ฝันไล่ต้องเป็นดีได้นี่
ครับ
มันลายกลายเป็นลีลา
อืม
ฝันไล่เป็นดีได้นี่ท่านบอก
อืม
คือเขารั่วใส่ได้เต็มเต็มเลย
รัวแท้แล้วปืนสั่นเนี่ยเต็มเลยเต็มเลยพอถึกใส่ถึกตะกลางเนี่ย
ป๊าดเขาเป้าเบิดเตือนเลย
เนี่ยเป้ามาถึกมาถูกลูกไหม
โอ
ปาดโทษ
้
ของมันบ่ใกล้เนาะปังปังดึงใส่ไหมหลบกับบ่ทันเนี่ย
ปาด
อ๋อ
บ่ได้หลบเลยล่ะ
อื
บ่ได้ลบเลย
อืม
ม
ปังเต็มเห็น
คือเผาขนเลย
พอดีเขายิงมาเหลียวบนเสียลูกปืนปับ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 อยู่ลำมูเนี่ย
โอ้ครับผม
เป็นวัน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 
อืม
อืมห้อยห้อยลูกกระสุนติปู
เลย อืม ห้อยลูกกระสุนเห็นเลย
อืม
แต่บ่ได้
ปาด
อืม
หูเมียก่อน
อืม
โอ้ตกใจก่อน
ตกใจย่างไหนโอ้ยหูเมียกันมาเฮียสัตว์อยู่ตายคือเป็นที่น้องฝัน
สะเดือด
จนเหงื่อออกตัวนี้
อืมคือฝันจังสิเนาะบ่นะนอนหนาวจนฮ้อน
อื
อ๋อ
แม้ว่าละเด็กๆมันหนาวเด้
ม
ครับครับ
หกทุ่มเลยไปประมาณสี่ครึ่งแล้ว
เจ้าค่ะ
อืม
ฮัลโหลฮอตตีหนึ่งเนาะ
อืม
เลยไปลังหกทุ่มแล้วฝัน
ครับ
ก็เลยว่ามันเป็นฝันมือใหม่แล้ว
อ๋อ
ว่าโอ้เลยมื้อเช้านี้ว่าโยมถึงศาลาฟัง
ครับ
ว่าอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่
ก็หมอกลับแล้วว่า
ศูนย์แปดแปดมาอาจารย์ฝันว่า
อืม
ฝันว่าเขายิงอาจารย์เนี่ยเนาะ
อ๋อ
แต่มีจำนั้นเนี่ยฝันนะ
จำจำจำ
โอ้เป็นเรื่องเป็นราวเลย
อ๋อ
บ่เฟินจำแม่นเลยจำแม่นครับเออ
โอ้จำได้เบิดนี่เพิ่นจำได้เบิด
อืม
จำบ่ได้แต่ผู้หญิงนั่นแหละผู้บ่แม่นผู้หญิงปืนเนี่ย
เออ
ผู้ผู้คนผู้หญิงนะ
เออเออ
จำบ่ได้วันผู้ใดแต่ผู้ชายนะจำได้อีกผู้หนึ่งอีกผู้หนึ่งเนี่ยมันมีน้ำกันหลายคน
ครับ
ที่เข้ามาหาปู่น่ะสามคนสาม
อืม
สามคนเข้ามา
คนนึงเนี่ยผู้หญิงผู้หนึ่ง
ครับ
อืม
ผู้ชายอยู่ทั้งข้างผู้หนึ่งแต่ว่าบ่แม่นข้างสิได้อยู่ข้างกัน
อืม
บ่ให้บ่ซั่นเพิ่นขออย่างบ่อันคำว่าขอน่ะขออีหยังบ่ปู่ว่าบ่ให้
อ๋อ
บ่ให้เพิ่นก็เลย
อ๋อ
บ่ให้มันเลยสูตรบางใหญ่เลยใส่ปัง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 เลย
สูด
อ๋อ
โอ้ยตกใจหูเมียเสด็จ
ตกเลยเนาะตกใจเลยเนาะพ่อเนาะ
จักสิวางเลยเนาะฝันนี่จ้ะ
เออ ครับผม
เออก็แต่ว่ากับลูกหูเมียขึ้นมาก็ไป
อืม
ปล่อยเบาแล้วก็มานั่งเบิ่งโทรศัพท์เล่นพอตั้งสติได้
อืม
ตั้งความตกใจได้ก็นอนต่อล่ะ
ครับ อืม
ปิดไฟนอนต่อก็รับบ่ฝันอีกได้บ่เนี่ย
อืม
โอ้แล้วเลย
แล้วเลย
เอาฟังกันแล้วพิจารณาเอาละ
จนแจ้ง จนตีสี่กว่าน่ะ
ครับผม
ลูกน่ะตีสี่ไหนกาปลุก
โอ้ก็แสดง
อืม
นั่นล่ะ
ว่าก่อนสิแกล้งแล้ว
อืมบัดนี้มันมันบ่แม่นสิเด้เลขศูนย์แปดแปดพอเดียวศูนย์แปดแปดยังเป็นจุดธูปห้าแปดแปดบ่
ครับ
ครับผมจุดธูปได้ห้าแปดแปด
จุดห้าจุดธูปนะห้าแปดแปด
อืม
แต่ธูปน่ะมันหลดเป็นบ่ชัดจักโตมันพอลางๆเนี่ยเป็น้
โอ
ที่ว่าห้าก็ได้
อ๋อ
มันหลดเป็นหัวหัวเลขห้าน่ะวงกลมมองกล้องอยู่ที่ชัดน่ะ
อ๋อ
อืม
อันทั้งเทิงน่ะบ่ชัด
ครับผม
เป็นดำๆ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าบ่มักห้ามักศูนย์เนี่ยนะเลยเอาศูนย์ก็แปดแปดนี่มัก
อืม
อ่า
มักอยู่แล้วแปดแปดนะ
โอ้เป็นแต่อาจารย์อาจารย์
เอ้าแปดแปดก็เป็นตัวกันเพิ่น
เป็นตัวกันที่ให้เมื่อนั่น
เออโตโตกันโตที่ให้เมื่อนั่นล่ะโตที่ว่าโอ้เข้ากันอยู่ตอนนี้
ครับอืม
นี่ล่ะมื้อนี้ก็ยังคิดอยู่เลยเพราะฝันเออ
อืม
คิดน้ำมูนี่ล่ะมูนั่นในคณะ
ครับ
YouTube นี่แหละคณะ
ได้ตัวใดไปเนาะที่
<laughs>
เออแนวทางนี่ล่ะ
มือนั้นได้ตัวใดไปเนาะมือนั้นที่
มันจิ ปีได้สิได้บอกเพิ่นเนาะคิดอยู่เลย
โอ
โอ้สาธุ
อืม พอดี้มาพอดี
เออ
โชคดีมาก
บัดนี้
จังหวะล่ะพอดีเว้าก็ได้คิดในใจคิดจังได๋จะได้บอกเพิ่นอีกเนาะนะ
ส้มดีกัน
อ่า
ที่เราสู้กันฟังอีกนะเต้
เออจะได้โฟโฟสู้กันฟังไหมนะ
อื ม
เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อ
เออเป็นแบบว่าโอ้สนุก
ก็มาพบพอดี ก็เลยบอกกันว่าจะแวะมาหาอาจารย์
คิดอยากเขามาพอดี
เพราะว่าเมื่อนั้น
แปดแปดมันเอาจนหมดมื้อนั้น
อ่า
ลอตเตอรี่เข้ามามันเอาจนเบิดโยมน่ะ
โอ
แต่ว่า
อ๋อครับผม
มือมื้อมือได้เจ้าค่ะแปดแปดมือที่เพิ่นอ่าห่มผ้านี่บ่
มื้อวันที่ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมื้อยี่สิบเจ็ดวันผ่าน่ะ
อ๋อ
โอ้ครับผม
วันลอยกระทงน่ะ
ลอยกระทง
วันพระวันลอยกระทง
แม่นเมื่อวานนี่บ่
ว่าง
อืมเมื่อวานนี่
มื้อนี้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
วันก่อน
เงินบ่
โอ้มื้อก่อนนี่มื้อ
ก่อนครับ
เมื่อก่อน
ก่อนนี่
เออก่อนครับ
นี่นะ
ครับผม
ก่อน
แม่นตอนวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นล่ะ
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับผม
เข้ามาวันที่ยี่สิบหกเนาะ
วันพระวันพระ
เออ
แม่นบ่พ่อ
เออ
เออเฮามาทอดกฐินวันที่ยี่ที่
เข้ามายี่สิบหก
เออทอดกฐินเนี่ยถวายกฐินวันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหก ถวายยี่สิบหก แล้ววันยี่สิบเจ็ดน่ะคือเปลี่ยนผ้าเพิ่น
ครับ
ก็ขออนุญาตจุดธูปเพิ่นเพิ่นให้จุด
ครับผม
ก็เพิ่นก็บอกว่า ก็บอกเพิ่นว่า ญาติโยมมันขอโชคเด้อนะ
โอ
ให้บ่นะ
้
คือเจ้าภาพผู้สร้างเพิ่นมา
ให้จุดบ่นะ
ครับ
อ๋อ
ผู้สร้างเจดีย์
เจ้าภาพผู้จุดเปลี่ยนผ้าแล้วเพิ่นจุด
โอ
ครับ
้
เพิ่นมา
จุด
ผม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เลยมาเปลี่ยนผ้าเ
จุดแล้วก็ตั้งตัวนี้แหละเพิ่นจุดจุดได้ตัวนี้
โอ้เพิ่นเด้อครับผม
พิ่นสิเฮ็ดจังซี่ทุกปี
แต่ว่าตู้ปูเขามักเอาตัวนี้ใส่
ค่ะ
โอ้มันมันมันบ่ชัดเจน
แม่นตัวนี้ตัวนี้มักคักอยู่แล้วนะ
ครับผม
เลขเบิ้ลนี่มักเลขเบิ้ลนี่นะ
ครับ อืม
แปดแปดนี่นะ
อืม
มีสำนี
มันลอยเด้อแปดแปดมันออกปีละเทียอยู่ดิ
โค้งสุดท้าย
อื
แปดแปด
ม
ปีนี้เราออกเลย
ศูนย์แปดแปด
ปีกายนี่ออก ปีกายนี่ออกปีนี้ฮันเลยออก
ครับ
อืม
ก็เลยว่าโอ้เป็น เป็นจังบุญเนี่ยแม่มาฝันอย่างเงี้ย
โอ
เดี๋ยวจังบุญ้เป็นบารมีนั่นล่ะพอได้เฮ็ดศาลาแล้วเนี่ย
เออเอาเอาตรงๆเลยว่ามือมือก่อนก่อนมือฮอดทอดกฐินน่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ปูซื้อไว้อันเก้าแปดแปดสามแปดแปด
เก้าแปด
บ่
อืม
แปด
บ่ฝันบ่ยังเลย
ครับ
โอ้เก้าแปดแปดสามแปดแปด
บ่ฝัน
มาฟังน้ำกัน
อืม
เก้าเจ็ดหกนี่ก็บ่ฝัน
นี่เด้
ครับ
โอ
นี่มา
บัดที่ฝันฝันตัวนี้
้
สามเก้าห้าก็บ่ฝัน
สาม
ครับผม
อ่า
เก้าห้ากับว่า
อืม
ซื้อไว้ก็บ่ฝัน
บอปอนี่ละ
เมื่อวานนี่ไปได้เนี่ยศูนย์แปดแปดมาสิบใบเนี่ยเอามาไว้ในฝันครับ
อืม แต่ว่า
แค่นั้น
เปลี่ยน
บ่ได้ลงไว้ให้ได้สองตัว
ศูนย์ศูนย์แปดแปดแปด ลงได้ไหม
อ่า
อืมลงสองตัวนี่ไหม
ต้องแยกให้เพิ่นได้ไหม
อืม
อื
อืม
อ๋อครับ
ม
ผู้บ่แยกก็มีได้ผู้ผู้เพิ่นมัก
ผม อืม อืมผู้เพิ่น
จ้าจ้า
ผู้เพิ่นซื่อๆก็
อืม
โอ้ยซื้อครึ่ง
มี
จ้าจ้าของมาให้
หนึง
พี่น้องเนาะ
ว่ามันคู่สา
เดี๋ยวจะมี
อืม
แปดแปดมันมีอยู่แล้วของ
อืม
อืม
เดิมมันศูนย์แปด
แปดแปดนะบอกแต่มื้อนั้นแล้วมันบ่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมแมนปู
อืม
เพราะว่าปู่น่ะมักไว้แล้ว
ห้าแปดนี่บ่มักบ่เจ้าค่ะ
ฮะ
พระอาจารย์บ่มักห้าแปด
บ่มัก
อืม
เป็นบ่เข้าในใน
อืม
คือบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวฝันฝันกับบ่เกี่ยว
ใจมันจังไง ฝันก็บ่เกี่ยว
อืม
อ่าก็คือได้ศูนย์แปดแปด
ครับผม
เดี๋ยว
อืม
ก็คือ
คนรอบไปละ
ก็คือยิ่งเขาเลยสนั่นเลย
เออ เออ
จนโตพุ่นพูนละ
เออจนถึงว่าทุกเม็ด
อืม
แต่ว่าบ่ตายที่บัดนี้
โอ้ยเพียเต็มโตดีเลยนะบ่ได้ดอกคนน่ะว่าเอาผู้น่ะบ่ได้
เออเออ ครับ
เสด็จก่อน
ยิงน่ะหูใส่เดินหูเมียก่อน
โอ้
โอ
ตกใจไร
ครับอืม
โอ้ยเกิดมาบ่เคยฝันจังซี่จักเดียวเนาะ
เออ
ว่ามันถึกว่ามันเต็มเต็มแล้วล่ะเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อครับ
ว่ามันพ้น
ปูที่ปูที่ปูซื้อไว้นะ
บ้านศูนย์แปดแปดพระอาจารย์ว่า
ครับผมอ๋อ
ปูซื้อลอตเตอรี่ไว้
ฝันว่า
เออซื้อลอตเตอรี่ไว้
ว่าเต็มเต็มว่ามันรางวัลที่หนึ่งเท่าไหร่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้โต
อืม
คุณได้คิดนะเดี๋ยวนี้
ซื้อลอตเตอรี่ไปนี่พระอาจารย์
อืม
ซื้อแล้วมาฝันเมื่อคืนนี้
อืม
ได้ศูนย์แปดแปดนี่บอก
ซื้อแล้วมาฝัน
เนี่ยซื้อตัวนี้เนี่ย
ก็ย้อนว่าซื้อศูนย์แปดแปดนี่อะไรอย่างนี้
อืม
จักใบเลยจ้ะ
สิบใบซื้อมาน่ะ
อืม
ว่าฝันติ
หาศูนย์แปดแปดล้วนๆวันน่ะ
อืม
มาได้อยู่หนองหาน
ครับผม
อ่า
ไปอุดรนี่บ่ได้
โอ้
บ่ได้อยู่หนองหาน
อ๋อ อ๋อ
โอ้ไปอุดรบ่ได้แวะเบิ่งแหม
อ่า
ได้กิน
ไปสามหม่อง
ได้กิน
อยู่รอธนาคารกรุงไอ้กรุงเทพ
อ๋อ ครับ
ครับผม
อืม
หนองหาน
น้องหานครับ
อืม
แล้วไง
เออเพื่อได้เงินหน่อยเพื่อได้ทำบุญค่ะ
เข้าไปเบิ่งน่ะบ่มีเลยจักตัว
อ๋อ
เพื่อได้ร่วมบุญ
มาอีกร้านหนึ่งร้านใหญ่ๆน่ะเรา
เจ้าค่ะ
ครับ
มีอยู่หั่น
น้ำบัดน้ำว่าเข้านี่แหละ
มีอยู่หั่น สิบใบเลย
อืม ครับเอาเบิดเลย
โอ้
เอาหมด สิบใบ
ครับผม
ถ้าศูนย์แปดมันก็อยู่นี่ตัวนี้
มันมีเท่านั้นเพิ่นว่า
เออ
พี่เลย
เออ
อ้าวศูนย์แปดมันอยู่พี่ดิแต่พระอาจารย์นี่วนมาวนไปอยู่นี่
อืม
เออมีศูนย์แปดก็มี
อืม
อันใดหนึ่งสามศูนย์แปด
หนึ่งสามศูนย์แปดนี่แล้ว
แปดศูนย์น่ะ
อืม
เอา
อืม
พิจารณาดูดีแล้ว
เนาะ
เอา
พี่น้อง
นี่ล่ะเอา
ครับ
จังหน่อย
เท่านี้
ตัวนี้ถือว่า
ค่ะ
อืม
ตัว
โค้งสุดท้าย
อันอัน
นี้ตัวนี้
เด้อ
คง
ตัวสุดท้ายแล้วนี่
ครับผม
ครับผมอืม
โทรมาขนลุกพุ่น
โอ้
โอ
โอ
งามๆเลย้
ครับ
้
ขนลุกยามๆเลย
สาธุสาธุ
ลุกไปเบิดเลย
อืมโอ
ห้อยท่านดอก
้ อืม
สาธุเด้อขอให้มันเปลี่ยนหลีโยมเพิ่นสิได้มี
อ่า
อืม
มีโชคนะ
ครับผม
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นเอาไว้หลายตัวนี้เอาไว้หลายแล้วนี่เนี่ยเอา
ครับ
เจ้าค่ะ
แปดแปดแปดเนี่ยไว้หลายแล้ว
ไว้หลายแล้ว ทุกคนเอาตัวนี้หมด
โอ้มือที่เพิ่นมาเปลี่ยนผ้า
เอาแต่มือเขา รวมบุญกฐิน
ครับผม
โอ้แปดแปดเนี่ย
อืม
เพิ่นเพิ่
อ่า
พอบอก
วัดวัด
นเลือกมาเอาตัวนี้
บอกก่อนนั่นเร็วดิ
เออ
ปูได้บอกก่อนนั่นแล้วบอกแปดแปดนะ
โอ
ให้เอาตัวนี้เด้อแปดแปดเท่านั้น
้ ครับ
นี่แหละให้งบหน่อยอยู่นี่
เออแล้วบัดนี้มาฝันตืมไปซื้อมันแล้วซื้อลอตเตอรี่มาแล้วมาฝันตืม
ครับ โอ้ครับผม
ครับผม
เพราะว่าฝันวันยิงเต็มที่แล้วโอ้ยตกใจมันฝันไล่สิฝันไล่กลายเป็นดีนะเนี่ย
อืม ครับ ครับผมโอ
ฝันไล่สิฝันไล่กลายเป็นดีนะ
้ อืม
เพราะว่าฝันไล่นะมันทำนองทางเขาสิเขาสิมีเคราะห์มีกรรมนะ
ครับอืมอืม
ถือว่าเขาแล้วปูเขา
เอาเจ้าของโค้ง
ถือว่าเขาแล้ว
ยิ่งกัน
แม่นเข้า
แล้วเนาะ
เออถือยิ่งปานนี้
เข้า
อ่า
ว่ามันเข้าคักอยู่นะ
เขาเต็มเต็มเลย
ครอบครัวผู้หญิงน่ะศูนย์เนี่ยศูนย์ในปูเนี่ย
อืม
โอ้ครับผม
ผู้หญิงปืนน่ะศูนย์ในปูเนี่ย
อื
ศูนย์คาดว่าปูบ่อนุญาตอย่างนี้บ่ให้ว่าจะไฟเลย
ม
โอ
อืม้
ยบ่แม่น ขักขักขักนั่น
โอ้ค่ะพี่น้อง
จน
ครับ
เอ้ยงบหน่อย
ผู้เฒ่านี่จนบอกโยมอันผู้เพิ่นมาเฮ็ดงานนี่น่ะ
ครับผม ครับ
ไป
อ่า
เออ
บ่ให้
ครับผมโอ
โอ้้
ให้ได้แค่ยี่สิบตัว
โอ
เสี่ยว้ห้าสิบตัว
พิจารณาดูครับผมพิจารณาครับ
ครับอืม
ว่าเดียวห้าสิบตัวเพิ่นให้ยี่สิบตัว
ครับ ครับอืม อ๋อ
เออเอาให้เฮงๆ
ครับ
เอาเอา
ปังๆนะคะ
ถึงเนี่ยครับผม
ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะเนี่ย
ค่ะปูค่ะสาธุ
ตัวนี้เราฟันธงเลย
ตัวนี้ล่ะเนี่ยฟันธงเลย
นะครับผม
ฟันธงแล้ว
ฟันธงแล้วมื้อนี้โอ้เกือบบ่เข้ามาเนาะเนี่ยเห็นว่า
โอ้
คิดหาเลยมื้อเช้านี่คิดเลยเด้
เออ โอ
ข้อ
ครับ
มีที่
อืม
เบอร์โทร
คำมีเบอร์โทรสิโทรไปหาเลยเด้อมื้อนี้
ครับผมอืมครับอืม
ขอเบอร์ไว้